วิธีเจริญสมาธิอย่างที่สี่ การเจริญสมาธิอย่างเป็นแบบแผน คำว่าการเจริญสมาธิอย่างเป็นแบบแผนในที่นี้ หมายถึงวิธีฝึกอบรมเจริญสมาธิอย่างที่ได้ปฏิบัติสืบๆกันมา ในประเพณีการปฏิบัติธรรมของพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ตามที่ท่านนำลงเขียนอธิบายไว้ ในคัมภีร์ชั้นอรรถกถา เฉพาะอย่างยิ่งคัมภีร์วิสุทธิมรรค เป็นวิธีการที่ปฏิบัติกันอย่างเอาจริงเอาจังเป็นงานเป็นการ โดยมุ่งฝึกจำเพาะแต่สมาธิแท้ๆ ภายในขอบเขตที่เป็นระดับโลกีทั้งหมด สมาธิที่เป็นโลกุตตระ ได้แก่สมาธิที่ประกอบด้วยอริยมรรค หรือมรรคสมาธิ วิธีเจริญโลกุตตระสมาธินั้น รวมอยู่ด้วยในตัวกับการเจริญปัญญา เมื่อเจริญปัญญาก็เป็นอันเจริญมรรคสมาธินั้นไปด้วย การเจริญสมาธิอย่างเป็นแบบแผนในที่นี้จึงหมายถึง วิธีฝึกอบรมเจริญสมาธิภายในขอบเขตที่เป็นระดับโลกีทั้งหมด ซึ่งกำหนดวางกันไว้เป็นรูปแบบ มีขั้นตอนที่ดำเนินไปตามลำดับ เริ่มตั้งแต่การตระเตรียมตัวเบื้องต้นก่อนฝึก วิธีเจริญกรรมฐานแต่ละอย่างแต่ละอย่างและความก้าวหน้าในการฝึก จนได้รับผลในขั้นต่างๆ ตลอดถึงฌานสมาบัติและโลกิยะอภิญญาทั้งหลาย วิธีเจริญสมาธิอย่างเป็นแบบแผนนั้น สรุปความตามที่ท่านแสดงไว้เป็นลำดับขั้นตอนใหญ่ได้ คือ เบื้องแรก เมื่อมีศีลบริสุทธิ์ดี หรือชำระศีลให้หมดจดแล้ว 1. ตัดปริโพธ คือข้อติดข้องหรือเหตุกังวล10ประการ 2. เข้าหากัลยาณมิตร คือครูอาจารย์ผู้มีคุณสมบัติเหมาะที่จะให้กรรมฐาน 3. รับเอากรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งใน40อย่างที่เหมาะกับจริยาของตน 4. เข้าประจำที่ โดยแบ่งเป็น2ข้อย่อย คือก เข้าอยู่ในวัด ที่อยู่อาศัย หรือสถานที่ปฏิบัติซึ่งเหมาะแก่การเจริญสมาธิ ขอ ตัดปริโพธคือข้อกังวลเล็กๆน้อยๆเสียให้หมด 5. สมาธิภาวนา คือปฏิบัติตามวิธีเจริญสมาธิ รายละเอียดของวิธีปฏิบัติตามหัวข้อเหล่านี้ ท่านกล่าวไว้สำหรับพระภิกษุ ผู้จะทำการฝึกอย่างจริงจัง อาจเป็นเวลาหลายเดือนหรือหลายปี ถ้าคฤหัสถ์จะปฏิบัติหรือผู้ใดจะฝึกระยะสั้นๆ ก็พึงจับเอาสาระมาใช้เท่าที่เหมาะ